ใช่ใช่มันลื่น
เสื้อหาย
เสื้อหายแล้วจ้ะ
สวยมาก
สวยมาก
ไปแล้ว
อุ้ยงู
ทรงพี่เหมือนเหนื่อยเหรอ
สวัสดีค่ะทุกคนเย
สวัสดีค่ะ
้ วันนี้นะคะ หนูหินพาน้องมาเดินป่านะคะ เดินป่าตอนกลางคืนดูสมาชิกเรา ตอนนี้จะมืดมากนะคะตอนนี้เวลา 5:00 นนะคะเรามีอุปกรณ์พิเศษ ถ้าปิดไฟนี่คือจะมืดมากเอาลองปิดไฟดิมองไม่เห็นมืดมากเปิดไฟ
ดวงอาทิตย์อะ
ไปพร้อมไหมเด็กๆพร้อมไหม
พ่อ
เอามีดติด
อยู่ตรงนี้ก็ยังเหม็นอ่ะ
เป็นไงคะ ห้องน้ำ น่ากลัวหอมมาก <laughs> หัวสั้นซี่แล้วเป็นยังไงสภาพเด็กน้อย
ง่วงนอนแล้ว
ฮะ
ยังไหวยังไหวยังไหว
ยังไหวไหม
ยังไหวค่ะ
<laughs> ยังไหวค่ะแต่ดูสภาพ
ไม่ไหวเลยอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว <laughs> ตกลงเจ้าไหวหรือไม่ไหวเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว ไหวไหวไหวสู้ตาย สู้ตายสู้ตาย
<laughs> เจ๊เราอะถือไฟเนี่ย
ตามสภาพ เดี๋ยวเข้าไปดูหน้า นี่ไม่มีแบบไอ้น่าจะไปเกี่ยวน่าจะมัด
เออน่าจะมันลื่นใช่ใช่มันลื่น
มัดทบเดียวใช่ไหม มัด
เสื้อหายแล้วจ้ะ
มัดทบเดียวใช่ไหม ทุกคนมาสองทบ มาสองเลยนะ
มีสอง
เสื้อนางหาย
สองนะสองนะแล้วหายไม่รู้ตัวอ่ะ คือเอ้า
พี่แนน
ไม่
เอ้ยแต่ไม่ได้หมายถึงอันนั้นพี่แนนอย่าพูดดิ
อ๋อ กลับที่เดิมปะทางเดิมไหมโอเค
กลับเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเดี๋ยวพา
มากลับที่เดิม
ห่ออะไรมานะเมล็ดทานตะวัน โดบแล้วนะคะ
สู้ค่ะ ยังไงก็สู้ค่ะ
สู้ค่ะแต่ทางนี้ไอแล้วเนี่ย
เออแมงเขาคอ
แมลงเขา
นี่ไงตัวล่อแมงเนี่ยตัวล่อแมงเลยเนี่ย
ไม่เจอแมลงเข้าคอเลย
ตัวล่อแมลงเลยนะ
คอคอบเซา
ถึงชั้น9แล้วทุกคนแต่ต้อง เดินไปต่อ เป็นไง เป็นไงทางนู้นนะ ทางนู้นนะได้จูงมือกันแล้วนะ ตอนนี้นะคะเราถึงยอดแล้วนะคะ เป็นยังไงเด็กน้อย
เย่ดีใจมากเลย
ดีใจมากไหมดูวิวดูวิวก่อนสวย
ของเขาใช่ไหม
ตอนนี้โดบแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> ใครทำอะไรมาบ้าง
แซนด์วิช
ไหน นี่เหรอ
แซนด์วิชมั่ว
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตกับบลูเบอร์รี่
ส่วนน้องจอยนะคะน้องจอยมาม่านะคะ
ทะเลปัง ของโรงแรมของโรงงาน
ทะเลปังทะเลปังของโรงงานโอ้โห
เละ แค้นเลย บอกเลยเละ
ในของพี่แอนอ่ะ
เละ
มาม่านะคะของน้องจอยมาม่าไหน
เละ เละ
ขนมปังของคุณนะโอ้
ใส่ทะลัก
ไม่เป็นไรขอบ
ใช่อะไร
โทรศัพท์ให้หน่อย
ฮะ ใช่อะไร
ปูอัดแอนโทรศัพท์ไปไหน
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ
สามมากเลยค่ะ
สวยไหมคะ
สวยมาก
สวยมาก บอกเลยคุ้มเหนื่อย
สมกับเหนื่อย คุ้มเหนื่อยอ่ะ
ทำไมต้องดีดขนาดนี้หนาวใช่ไหม
แต่เดือนโฟกัสพระอาทิตย์นะ
ถ่ายหน้าเจ้าอะไร
อ้าวเหรอ อันนี้ก็หลบ
ถ่ายหน้าคนงาม
อันนี้ก็หลบนะ
อะไรเนี่ยลูกเสือ
<laughs> ลูกเสือลูกเสือลูกเสืออะไรเนี่ย
ลูกเสือ ลูกเสือเรืออะไรน้ำมูกย้อยเลยเนี่ย
มานิด
น้ำมูกไหล
เอาผ่าปกลงเลยผ่าปกคอลง
โอ้โห นี่คือเบื้องหลัง
ไว้สิ
เบื้องหลังบอก เบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ นะคะเขาบอกว่าคุณทำเสื้อกันหนาวหาย
ใช่พี่ทำหายเลยอ่ะ กลับไปไม่รู้จะเจอไหมเนี่ย
ผูก
กุญแจรถอยู่นั่นด้วย
หนาวมะ เออ จะได้กลับบ้านไหม
ไม่ จุงเอาจักรยานไว้ตรงนั้นแหละ
ให้เพื่อนกลับไปเอากุญแจให้กลับมา
โอ้โหไม่มาเด้อ
นางบอกนางชอบป่าแบบนี้นะคะ ชอบจริงหรือเปล่าวะ
จริง
เหรอฟังเสียงนกเสียงไม้ดิ
มันอุดมสมบูรณ์มากเลยนะนี่ มึงว่าต้นไม้นี่ก็ต้นใหญ่ๆอ่ะ ขอเท่านี้มาเลย
อยากมาอีกไหมคะ
มา
พูดอ่ะ
ซากุระ
<laughs>
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงศาลเจ้าแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปไหว้สักการะเราต้องล้างมือให้สะอาด
น้อยมา ค่ายลูกเสืออันนี้ด่านศาลเจ้า
อุ้ยด่านศาลเจ้า
คนหนึ่งมาฉันคนแรก
เราจะไม่โยกกันเล่นล้างมือสะอาด
เหรอ
ไปต่อ
ถ่ายใช่ไหมถ่ายแล้วใช่ไหม
โอเค ไปแล้ว
คาบไปเฉยคาบไปเฉย ก็
เฮ้ยมันต้องมี
คาบงูมีดิคาบใหญ่ด้วยนะเนี่ย
ขนลุกเลย
เอาแนน
ไป
อุ้ยเขาดังไฟด้วยอ่ะ อุ้ยมือเย็นมากเลย
ว้าว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ที่ตรงหนิง
ขอถ่ายขอตื่นเลย
ไม่ล้างหน้าแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะ
หายเหนื่อยแล้วค่ะโอ้ยแมงวี
น้ำบาดาลเหรอ
เย็นมาก
มันจะเป็นยูทูบเบอร์แล้วนะ
ยูทูบบ้า
เออยูทูบเบอร์กว่า
สั่นก่อนแล้วค่อยตบมือ
เฮ้ยเหมือนดูในการ์ตูนเรื่องอันนั้นเลย
ทำผิดทำถูกก็ทำไป
ไอ้เรื่องที่รัก
ไม่เป็นไรหรอกเทพเจ้าเขารู้ว่าเราเป็นต่างชาติ
ใช่
พี่ใบเมเปิลเห็นไหมมันเริ่มเหลืองแล้ว
ไป
แต่กล้วย
เออแปลกไว้
เราต้องทำยังไงนะใบโอ้ยกับโอ้ยตบสองชั้นใช่ไหม
ไม่รู้อะ
แบบมันเป็นศาลเจ้าในป่าไง
ไปดูนี่นะ
นี่เรียบร้อย
เจ้า5 บาท
แต่เขาว่าง แล้วก็โยนเหรียญอะไร
นางผูกคออีกถ้ามีเหรียญก็โยน อันนี้นี่คือทำอะไรคะ
มาหยิบไม่งามค่ะ
ไม่งามลูกเสืออีหลี
ไม่งาม
ของพี่จอยด้วยเด้อ
อุ้ย
หนึ่ง
หนึ่งสอง
เอา
เย้
เย่ไปการ
อ้าวทำไมได้สองอันล่ะ
ไปต่อ ไปต่อ
ไปต่อที่ไหนคะ
ไม่รู้
มีไปเฮ้ย
แอนจะรอดไหมรองเท้าคุณเนี่ย
แบบ เป็นสไลเดอร์เลย
เดี๋ยว
ดูดิอุ้ยหนาว
คุณแบบรองเท้าคุณเป็นอะไรเนี่ย
จอยทางไหนทางนี้เหรอ
ว้า ว้า
อยู่หลัง
จอย
อะ
มันลื่น
ฟังนี่ไปได้บอหรือว่าต้องไปฟังนี่อย่างเดียว
เอออยู่นี้
พี่ว่านะ
พี่อยู่ข้างหลังนี้ให้
รู้ว่ามันสอดกันดิ
เอาไงดีเราอะ
อะไรเหรอ
เราจะลงหลุมหรือว่าไปทางโน้น
แต่เหมือนคนทางยางทางนี้ อ๋อมันสอดกันซื้อนั่น
อุ้ย
ก็ลงนี่แหละ
ลงนี้ได้ปะ คุณแนน
เดินดีๆก่อน เดี๋ยวแบบ
โอ้โหพุ่มเฟิร์นดกมาก มาดูตรงนี้แล้ว
อุ้ยสวย
รอดไม่รู้ค่อยๆนะทางลื่น
อุ้ยเป็นซ้ายด้วยอ่ะ
ทางลื่นเด้อ
อยู่ได้อยู่ได้
อุ้ยติ๊กลืมแล้ว
นี่ไม่ลื่นไม่ลื่น
ถ้าเดินไหม
ถ่ายลึบไปเลย
ถ้าเดินหน้าน่าเกลียดมากแหนทำเป็นกล้องโดนกล้องทำเป็นสะดีสะดิ้ง แหม ไอ้แนน
อุ้ยมันมีเชือกให้
เชือกไปไหนอ่ะ
เชือกไต่ลงไต่
เชือกอย่างลงเฉย
ว้าว นี่คือฐานไต่เชือกนะคะทุกคน
อุ้ยอยู่กับเสา
โอ้ยเจ็บมือ
ที่เสานี้ เนี่ยเขาให้ช่วย
โอ้เขาให้เชือกมาสมโพละมันลื่นแหง
ภูเขาโลนไงที่ว่าเขาตักอ่ะ
อ้าวเราคือรถไฟเห็นด้วย
ใช่ใช่ใช่
สวยไหม
อุ้ยดูไฟดิขนลุกว่าไฟฟ้า
สวยปะ
อุ้ยมันมีให้เดินลงไปตรงนู้นอีกอ่ะ
ไหน
ลงน่าจะลงแล้วนั้นอ่ะ เราต้องไม่พัง
มา
เราเข้าค่ายลูกเสือเราไอ้นี่ด่าน
ด่านอะไรเนี่ย
ด่านอะไรอ่ะพี่จอย
ฮะ
ด่านอะไรเนี่ย ด่านตะลูด
ด่านตุลูด ลงมาค่ะลงมา ไอ้
กลับมานี่
คนฉลาดอ่ะเขาไปตรงต้นไม้เยอะๆเว้ยนะ
ไม่ดูไปทางนี้ดิไม่มีตรงจับเลย พี่จอยไปยังไง
ไปเลย
ไปว่าได้
โหนไปอย่ากระลิงเลยนะ
เฮ้ยเราต้องทำอย่างนี้
เหรอฉันทำยังไง
ระวัง เดี๋ยวระวังความด้วย
เดี๋ยวกระดึบไปนะ มาสนุกอะไรเนี่ย
สนุกมาก ไปต่อไป
สนุกไหมล่ะ
สนุกมากเลย
สนุกไหมล่ะ
โอ้ยพอแล้ว
เหนื่อย
คุณเป็นอะไรคะ เมื่อกี้ถ่ายไหม
เมื่อกี้คือจงใจทำใช่ไหมตรงนี้อ่ะ ได้เหรอ จอยอย่าไปฟังนะ
ตูดเปื้อน สไลด์มาแบบก่อนหน้านี้อะสไลด์มาแบบก่อนหน้านี้ โหทาง มีน้ำแล้วมีน้ำว่ะ
สวยทั้งเนี่ย
โคตรแบบโคตรเดินป่ามาก
บุกเบิกรุ่นบุกเบิก
รุ่นบุกเบิก
ไม่มีใครทำ
สวยเส้นทางนี้สวย
ไม่มันสวยอยู่ตรงชิ้น
มันสวยหรือมันแบบดงดิบ
นี่มันเป็นอย่างนี้
เกาลัดป่าเนี่ยเจอเกาลัดป่า
เออ ก่อร้านแต่ว่า
คุณก็เอามือไปจิ้มมันเกิดปากดิ
อ๋อเขาอยากรู้ทางไหน
นี่เหรอเกาลัด
นี่แหละเกาลัดป่า
เหมือนเม่นทะเลอ่ะ
มันเป็นยังไงมั่ง
มัน
เหมือนเม่นอ่ะ
เกาลัดป่า
อุ้ยดูดิ เจ็บเลยมันแทงเจ็บมาก
ยา
แนน
อืม
อ้าวแกไม่ได้
ลูกมัน แต่ว่ามันแตก แล้วมันก็เน่า
เออสุบปล่อยมันไปเนี่ย
โอ้ยทำไมมันน้อยจัง
เกาลัดป่านี่ไง
อ๋อ ใครเคยดู
ทำไมอันนี้มัน
การ์ตูนไอมั่ง
โอ้โหเราไม่ได้มาผิดครับ ทุกคน ทุกคน
ว้า ว เสาที่เท่าไหร่
เสาสูงมาก
โอ้ยชื่นใจ
อุ้ยใบไม้แดง
มันไม่
นั่งก่อน
ปะ
อุ้ยไม่เป็นบันไดเหรอ
แล้วเราก็ได้ลงเขาเรียบร้อยแล้วเย
แล้วโอ้จะเก็บป่าเรียบร้อยแล้ว
้
เราจะผ่ากลางหมู่บ้านไป
เราโดยถือไม้อันนี้เหมือนคนบ้าไหมคะ
มาจากเขาไหนเนี่ยเรา เหมือนมาหาเห็ดน่ะ
มีไม้ด้วยนะคะ
เรามาเจอทางไม้
มีไม้ให้เราค้ำด้วย
ใช่
โอ้เขาทำไว้ดีว่ะ
ดูดิ คือไม่ใช่แค่เราที่จะมาเดินโอ๊ะเดินโอ๊ะ
โอ้ย โอ้ย ต่อไปนะคะ เราจะทำภารกิจก็คือตามหาเสื้อของน้องแนน เสียใจแล้วลูกเอ้ย
ก็รู้คือกัน
<laughs> เจอเสื้อแล้วนะคะทุกคน
ต้องทำอะไรไหมอ่ะ อุ้ยโคตรดีเลยอ่ะประทับใจ
น้องแนนจะร้องไห้
นี่ดูเขาเก็บไว้ให้สิ
ดูดิ
มีกุญแจบ้านไหม
ไม่รู้
ดีใจเราได้ไม่ต้องขึ้นไปอีก ไปเถอะ
นะห้องน้ำที่เราเยี่ยวมาที่เรามาเยี่ยวตอนแรกนะคะ
เป็นอย่างนี้นะหน้าตา
นี่นะคะ วิวตอนกลางวันที่เรามากันเมื่อคืนนี้
คือห้องน้ำไฟมีนะคะแต่หาที่เปิดไม่เจอ
ต้องคอนเทนต์หลงทาง
นั่งพักเหนื่อยแล้วค่ะ
EP นี้คือ EP หลงทาง
หลงทางมากค่ะเราจะไปไหนน้ำตก
ลงตก
แต่ดูสภาพดิ
จะไหวกันไหมนี่
สุดๆ
เนี่ยคือลงอ่ะไม่เหนื่อยนะแต่พอขึ้นปุ๊บ เหนื่อยปั๊บ
ตอนนี้ถึงขนาดดมยา
ชงเหนื่อยไหมล่ะ ดมยาแล้วเนี่ย
ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยมันแค่ลากขา
พี่ก็ไม่เหนื่อยนะ
หน้าซีดเลย
ทรงพี่เหมือนเหนื่อยเหรอ
ถึงแล้วทุกคน
เราอยากล้างหน้าเลย
เป็นไงคะคุณตุ้งนิ้งนะน้ำตกน้อย น้ำตกน้อย
บอกว่า เหนื่อยมากจนถอดใจไปแล้วรอบนึง ไม่อยากขึ้นมา
เอาหัวเข้าไปในนั้น
ไม่มี
แต่เราก็ถึงนะ
นู่นยอดเล่นมาแล้ว
เราใกล้จะถึงทางออกกันแล้วนะคะทุกคน
ตรงเหมือนเหยียบปลายเอาน่ะ
สภาพหน้าตา
เราใกล้จะถึงทางเข้ากันแล้วค่ะ
<laughs> ทางออกหรือทางเข้านะ
ทางเข้าค่ะ
อ๋อสรุปตอนเช้าเราเข้าทางออกทีนี้เราจะออกทางเข้าโอเค
เข้าทางออก ใช่ค่ะไปค่ะ สวยมากเลย
<laughs> ต้นสนข้างบนทุกคน
อุ้ยสวยมาก
แล้วเราก็ถึง ทางกลับทาง เข้า
ยังตก
เย้
กลับบ้านได้แล้ว
เมื่อกี้น้องบอกเรา
น้องโกหก มา ขอบคุณทุกคนหลายๆที่ปีนเขา ด้วยความยากลำบากน้ำกัน ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย